ไอ้ที่เขาหิ้วหิ้วไปนั่นน่ะดูที่หลังที่เขาใส่
พระมหาธาตุเมืองราชบุรี
วัดเองนั่นน่ะเห็นไหม
พระมหาธาตุเมืองราชบุรีสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงปรางขนาดใหญ่ นิยมเรียกว่าปรางประธาน เนื่องจากมีเจดีย์ทรงปรางเป็นบริวารอีกสามองค์ องค์พระมหาธาตุตั้งอยู่บนฐาน ก่อด้วยศิลาแลง เรือนธาตุก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่ สอดิน ฉาบปูนประดับด้วยลวดลายปูนปั้น ด้านหน้าพระมหาธาตุหันไปทางทิศตะวันออก มีมุขโถงยื่นออกมา อีกสามด้านเป็นซุ้มจรนำ ประดิษฐานพระพุทธรูปประทับยืน ที่หน้าบันซุ้มบางด้าน มีภาพรูปปูนปั้นเรื่องพุทธประวัติ บางด้านมีการขึ้นซ่อมเปลี่ยนแปลงไปจากของเดิม ภายในคูหาพระมหาธาตุมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง บนผนังดินดิบ เป็นภาพอดีตพระพุทธเจ้า และพุทธประวัติศิลปะอยุธยาตอนต้น